ขอบคุณมากนะ มายังขันเต วิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังขันเต วิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังขันเต วิสุงวิสุงรัตนถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สาธุพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สาธุธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สาธุสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะสมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ ทักขิโนสทันวรัญจาธัมมเทศนังยาจามา ทุติยามปิทักขิโนสทันวรัญจา ธัมมเทศนังยาจามาตติยามปิทักขิโนสทันวรัญจา ธัมมเทศนังยาจา มา
สามเณรที่สวดตรงๆนำมือใครสวดเสียงดังสวดได้สวดไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโก ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสติทังจัตตาริปุเตตยุคา นิอัตถวิริสปุพลาเอ สะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย อาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญ เอตังโลกัสสติ พะหุงสหัสมภินิมิตสาวุธันตังตรีเมขล อุทิตโคลตเสนมาลังทานไอทิธรรมวิจินะทิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเต ชยมังคลานิมาลาติเลกมภิยุติตสะพลันติงโคลัมปนะระวะกัมมังธรรมทัตยาขังขันติสุทันตวิจินะ ตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงกตวลังอติมาตปุตังทาว กิจากรรมสนีวสุธานุนันตังเอตังพุเสกวิจินาจิตวะ มุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชยมังคลานิอุคิตกะกมติอัตตสุธารุณ ทาวันติโยชนะปะทังคุญญมาณวันตังอิทิติสังกตมโนจิตวามุนินโทตันเตตัสสะภวตุเตชย พลานิกาตวานกาธมุทลังหิวคาพินิยาจินจ อายตุทวจนาจันกะจมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตนะสะ ชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาเทโวปิตมนังอติอันตปุตังปัญญาปฏิปัจจลิโตจิต มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันตปุจกังวิพุทธังมหิทิงกุเต ยันโตอิทุปเตตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภว ชยมังคลานิ อาหติทิพุทธเกนะสุทัตตะอัฏฐามรามังวิสุทธิกุติมิติปปาภิธานังญาณัยคเตตวิธิ จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชย พลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินทิเนตนะเตมทันติหิตวานันกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอติคัมมยนะ สัพพัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตว ปารมีสัพพะปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจ นะโหตุเตชยมังคลังยันตัวโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒน เอวันตวังวิจโยโหหิจยาสุตยมังคะเลอปลาชิตปะ เอสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปัตโตปโมทติสุนัขปัตตังสุมังคะ สุปัฏฐาตังสุจิตังสุขโนสุมุหุตโตสัตุจิตังพระมจาริสุปทัง กา ยกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินา มิกตวาทพันต ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพ มังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก สัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
สาธุวัฏเทกาเมตะลูเปทิเล สิขลตเตจันตลิขี วิมาเน ทีเปลัเทจะคาเมตลุวนาหะหะเมเทหะวตุมิเขเต อุมาจายันตุเทวาชะละอะละวิตเมยาคคันทปนา คา อิทันตาสันติเกยัง มุนิวะละวะจนังสาธโวเม สุนัน ตุ ธรรมัสวนกาโลอะยัมพทันตา ธรรมัสวนกาโลอะยัมพทันตา ธรรมัสวนกา โล อะยัมพทัน ตา ตั้งนะโมพร้อมๆกันสามจบบูชาถวายข้าพระพุทธ บูชาข้าพระพุทธ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปาทยานชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา โภชนาหาร สมบูรณ์ด้วยข้าวและหวาน พร้อมทั้งน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า ตั้งใจนอบน้อมถวายสังฆทาน สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง โหตุ โอทานัง เมปริสุทธัง นิพพานัง ปรมังสุขัง เอตานิมยังคันเต ภัตตานิ ปะปริวาลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ ภัตตานิ ปะปริวาลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีฆรตัง ดิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับทั้งอาหาร หวานข้าวซึ่งตั้งอยู่ ที่โต๊ะโน้นนั้น อันเป็นของชอบธรรม ได้มาโดยชอบธรรม ขอน้อมบูชาแก่พระรัตนตรัย ขอถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมทั้งสามเณรแม่ชี อุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลทั้งหลายโปรดจงรับซึ่งภัตตาหารพร้อมกับทั้งอาหาร หวานข้าวเหล่านั้นของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข เพื่อมรรคผลนิพพานแก่มารดาบิดา ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ตลอดจนเจ้ากรรมและนายเวรปิยชนทั้งหลายที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับอนุโมทนา กุศลผลบุญที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้ในวันนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงทุกตนทุกคนสิ้นกาลนานเถิด
สา ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเตสังโฆชนะตุอยังปตมะภาโคมหาเถระสะปาปุนันติ อวะเสสาภาคาอัมหากังปาปุนันติภิกขูนันจะ กหัตสมเนนันจะกหัตฐานังยะถาสุขังปริปุญชันตุ ข้าแต่สงฆ์ขอสงฆ์จงทราบ บัดนี้ได้มีทายกทายิกาผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย ได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารมาถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอสมมติตนเป็นพระตุเทศแจกของสงฆ์ ขอแจกดังต่อไปนี้ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้อยู่เหนือข้าพเจ้าส่วนที่สองย่อมถึงแก่พระเถระมัชฌิมะตามลำดับพรรษาลงไปจนถึงพระสังฆนวกะ ที่เหลือนอกนั้นย่อมถึงแก่สามเณรแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาและคฤหัสถ์ทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายพึงบริโภคได้ตามสบายถ้าหากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่เป็นการสมควร โปรดจงทักท้วงขึ้นณที่นี้ ถ้าเห็นเป็นการสมควรแล้วโปรดจงให้สัทธาสัญญาณสาธุขึ้นให้พร้อมกันด้วยเทอญ สาธุ